สวัสดีค่ะทุกคนเรามาอยู่ ในเกมที่ชื่อว่า ชูชิไทคูนนะคะเรา มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเปิดร้านชูชินะคะตอนนี้เรา เล่นไปได้นิดนึงแล้ว ก็คือ โต๊ะนะคะ จะมีโต๊ะอยู่หนึ่งโต๊ะนะ ก่อนหน้านี้เราเล่นไปแล้วเพราะว่า มีธุระ สำคัญนะที่ต้องไปทำนอกบ้าน แล้วก็เรามาตรงนี้ที่ ลำเลียง แล้วก็ห้า ห้าเหรียญ แล้วก็เอา ใครมา ลูกค้ามาแล้วนี่ว่า เดี๋ยวนะ ชูชิเราเพิ่งเปิดร้าน ลูกค้ามาแล้ว โอ้มาไวแท้เลย เดี๋ยวนี้เราก็ทำการ หยิบแป้ง ผสมกับ อ่าแล้วก็ทำ ทำชูชิก่อนลูกค้ารอเลย โอเค ทำสาหร่ายนี่ว่า ก็ชูชิ โอเค แล้วก็ทำต่อไป ทุบทุบทุบ อ่าเราใช้ค้อนทุบนะ ทำชูชิ แล้วก็อ่าไปไปแปรรูป ให้เป็น ให้เป็นชูชินะ เสร็จเลย อ่ะลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวรอก่อนลูกค้ารอก่อน อืม เราหยิบแป้ง ก็ใส่ในถังนี้นะ แล้วก็ อ่ะ ไอ้ตรงนี้เป็นก็คือจ้างพนักงานนะ จ้างลูกน้อง อ่า ก็ทำขยำขยำใช้เท้าด้วยอ่ะ แล้วก็ใช้ค้อน อ่า เสร็จแล้วก็ อ่ะ เมื่อกี้เราทำผิดไหมไม่รู้นะ อยากจะจ้างพนักงานอ่ะ อันนี้ชูชิได้เลย นี่ อ้าว คนนี้ดีกว่านะ เข้ามาก่อน อ่า อร่อยไหม ลูกค้าค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่อยมาอุดหนุนใหม่นะคะ หายตัว โอเค ได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์เท่าไหร่เรา คอเลตห้าบาท เราจ้างคนดีกว่าเนาะ ห้าบาท ห้าเหรียญนะ ชูชิ จ้าง ไม่มีใคร เอาให้นะแป้ง อ่ะ มันเป็นข้าวสาลี เออ คิดว่าแป้งเนี่ย ต่อไปเราก็ทำต่อ แล้วก็ ทุบ ทุบ อ่ะ ก็หยิบ ข้าวสาลีแล้วก็ ให้คนให้ลูกน้องของเรานะ อ่ะ แล้วก็เราทำต่อ ทีนี้หลังจาก ก็ใส่ส่วนผสม ห่อ สาหร่าย แล้วก็ทุบ ทุบให้ละเอียด ทุบ ทุบไป ก็ใส่นี่ มันได้อันเดียว มันได้ อย่างละหนึ่งอันเหรอ อยากได้หลายๆอัน เอาลูกค้า วี ไอ พี มา ลูกค้าคนนู้นหายไป วี ไอ พี เก็บตังค์โอ้ยได้เจ็ดเหรียญ เดี๋ยวรอก่อน ลูกค้ามามาค่ะลูกค้ามาแล้ว ชูชิค่ะ เปิดร้านวันแรกลูกค้ามาแล้วนะ นี่ค่ะลูกค้าชูชิอร่อยไหมคะ พรุ่งนี้แล้วก็ไม่ ไม่อยู่ พรุ่งนี้เราไม่อยู่แล้วนะเพราะ ไปทำธุระ นะคะ ตอนนี้เรา เริ่ม จ้างพนักงานอีกคนหนึ่ง อ่าจ้างมาแล้ว ก็ใส่อันนี้ห้องนอนไหม มีคนห้องนอนเลย อ่ะ ตื่นตื่นทำงานทำงาน เดี๋ยวจะหักค่าจ้างไปเลย ทุบทุบทุบ ก็หอ ได้แล้วชูชิ ปั้นใส่สาหร่าย ใส่ชูชิ อ่าก็ห่อก็ทุบนะ อ่า แล้วก็เอามาเลย ลูกค้า วี ไอ พี แหละ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ค่อยมาอุดหนุนไหมคะ โอเค ได้สิบสี่เหรียญนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่ม ทำเพิ่มอีก ไอ้ห้าสิบเหรียญน่ะ เขาไว้ปลุก พนักงานนะ พนักงานของเรา อืม ง่วงนอน ง่วงนอน ทุบให้เลย ง่วงนอน ทุบให้เลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ก็ ใส่ไปเลย ทุบทุบแล้วก็ห่อ อย่างน้อยให้ได้สิบชิ้น สิบชิ้นทั้งหมดมันมันเต็มแล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวรอลูกค้าคนที่สอง แล้วก็เป็นหน้าที่ทุบนะ หน้าจอมันจะกระเด้งกระเด้งหน่อยเพราะว่าเราไปโดน ตอนนี้เอา ไปให้ลูกค้าดีกว่า ค้า วี ไอ พี ทั้งนั้นเลย เรา เก็บเงินเก็บเงิน ได้มาเจ็ดบาทเจ็ดเหรียญนะ อ่ะเก็บเงินเก็บเงิน โอ้ยได้เยอะ สามสิบสองเหรียญ โอ้ย ก็ทีนี้สร้างพนักงานคนที่สาม อ่ะ ลูกค้ามาไวจัง ลูกค้าสองคนเลย คนนี้เอาไปก่อน อืมง่วงนอนง่วงนอน ไปนอนที่บ้านแล้วไป ไปนอนที่บ้านแล้วไป จ้างพนักงานคนที่สี่นะ โอ้ย มีคนทำแล้ว เรามีหน้าหน้าที่ใส่พอ อ่ะ โอเค ใส่ให้เขา เอาให้ได้สิบอัน สิบชิ้น เรามีหน้าที่ใส่อย่างเดียว เอาง่วงนอนง่วงนอน ไปนอนที่บ้านนู่นไป ใช่เวลานอนหรือเปล่า อ่า เราก็ทำการผลิตชูชินะ ด้วยกะ ด้วยน้ำมือของพวกเรา อ่ะ คนนี้ก็ง่วงนอนนะ อ่ะ ได้อะไร อะไรง่วงนอน ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วชูชิ อ่า ได้หกชิ้นไหม เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วที่ จะได้เสิร์ฟ เจ็ด แปด เก้า โอเค สุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว ดูซิว่าได้เท่าไหร่นะตัง สิบชิ้น อ่า สิบชิ้นมาแล้ว ลูกค้าอย่าเพิ่งไปเนาะ กินให้อร่อยนะคะ ค่อยมาอุดหนุนใหม่ค่ะนะคะ โอเค ลูกค้าไปแหละ อ่า เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อน ลูกค้ามาแล้ว มาทีละสองคน มากับ อ่า มากับ เด็ก มากับพวก อ่า เพื่อนเพื่อน แฟน แฟนแฟนอะไร แฟนคลับ อ่ะ แฟนอะไร ค่อยมาอุดหนุนไหมนะคะ โอเค ได้ ได้ห้าบาท อ่า ผี ลูกค้ามากับผีเหรอเนี่ย หืม ผีโครงกระดูกมาด้วย สิบชิ้น สิบชิ้น ลูกค้าง่วงนอน ชูชิ ผีไปแล้วนะ ผีไปแล้ว ก็ส่วนตรงนี้ มันคืออะไรกันตรงนี้ เป็นอะไรนารูโตะอะ เป็นการ์ตูนนารูโตะ เนี่ย อ๋อ ลูกค้ามาคนเดียวนี่หว่า เดี๋ยวนะ เอาเก็บตังก่อน สามสิบเก้า อืม ลูกค้า อ๋อ เพื่อนมานี่หว่า เอาชูชีพไม่ให้เหรอ โอ้ คิดว่าเอามาให้ชูชิ ก็ขอโทษเสียงด้วยนะคะ ที่เข้ามารบกวน นี่ คนนี้ นั่งกินชูชิไป นั่งเล่นคอมไปเนี่ย โอ้ มีชูชิ มี หลายแบบเลย ตอนนี้เราเพิ่ม ตังแบบอัตโนมัตินะ เราทำการ ชูชิ ตอนนี้ก็ เปิด นี่ พนักงาน เฝ้าดูว่าใครหลับนี่ เฝ้าดูว่าใครหลับบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นเงินเดือนไอ จะขึ้นเงินเดือนให้เลย คนที่เฝ้าดู ลูกน้องของเรานะ โอเค แล้วก็ คนนี้มีหน้าที่หยิบให้ คนนี้มีหน้าที่หยิบให้ลูกค้า ทำชูชิเนี่ย เราไม่ต้องห่วงเลยว่า เขาจะหลับหรือยังไงนะ อ่า เราก็มีลูกน้องเลย เราก็จ้างลูกน้องมานะ นี่ นี่เป่า คนนี้เป่าชูชิ นี่ทำไอ้ กิ้ง เออ ม้วนชูชิ เออ คนนี้ก็ทุบนะ เหมือนที่เราทำก่อนหน้านี้ แล้วก็คนสุดท้ายนี่เป็นหน้าที่ วางขาย ให้กับลูกค้าที่มานะ นี่แล้วก็ เราส่วนส่วนเราอ่ะเป็นคนเก็บตังค์ แล้วก็ให้ซูชิ อ่า มาแล้วมาแล้วลูกค้ามายังลูกค้ามาไว้ อ่า ไม่ต้องห่วงนะคะลูกค้า เรามีลูกน้องแล้วนะคะ แล้วก็เรา สร้าง ต้นไม้ เพิ่มต้นไม้เป็นการตกแต่ง ให้ดู สดใสเขียวขจีนะคะ แล้วก็เก็บตังค์ ก็เราก็สร้างโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่ง นี่ หมีหมีมาด้วย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ลูกค้ามา ไม่ทันแล้วลูกค้าเอ้ย โอเค คนหารีบทำหน่อย ลูกค้า มาเยอะมาเยอะ ตอนนี้เป็น ผนังนะ เก็บตังค์เก็บตังค์เดี๋ยวลูกค้ามา อ๋อมีอีกเหรอ โอเค ก็เก็บตังค์ฝั่งนี้นะ โอเค ลูกค้ามาแล้วคนหนึ่ง ลูกค้าเดินสเปะสปะ นี่ เอาไปเลยนะคะค่ะทานให้อร่อยนะคะค่ะ ลูกค้ามาแล้วคนหนึ่ง เราต้องดูด้วยลูกค้ามาหรือยัง ตอนนี้เรา ส่งไม่ทันแล้ว ขายชูชิ ขอให้รวย ขอให้รวย ลูกค้ามา ทีละสองคน ดูเดิน ดูเดิน เดินอะไรอย่างนั้น นี่ อ่า แล้วก็ให้ซูชิไป อ่า โอเค กินให้อร่อยนะคะลูกค้า ถ้าชอบซูชิทางร้านเราก็มาอุดหนุนใหม่นะคะ เก็บตังโต๊ะนี้ก่อน แล้วก็ไปโต๊ะนี้ เก็บเกือบไม่ทัน โอเค ก็เก็บตังตรงนี้ ถ้า จ้างพนักงานเสิร์ฟสามร้อยเก้าเก้า นี่ไง สามร้อยเก้าเก้าอยู่นะ เดี๋ยวเราไป เพิ่มด้านในก่อนดีกว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นอะไร อ๋อ เป็น หน้าต่างเหรอ อ๋อ ที่ อ๋อ พนักงานทำ ชูชิเนี่ย ก็ห้าร้อยนะ มาดิสามคนเลย อ๋อ ชูชิมันมีสองแบบอ่ะ เดี๋ยวเรารอก่อน ไม่น่าเชื่อว่าชูชิ มันมีสองแบบ แล้วก็กำลังสร้างอีกอันหนึ่งนะ เอาเก็บฝั่งนี้ก่อนดีกว่าตัง นี่คอมเป็นหน้าชูชินะ นี่ ก็ไวเหมือนกัน ลูกค้าคนหนึ่งไปเลยนะ เราก็ให้อันนี้ไปก่อน นี่ ชูชิ โอ้ย มองอัดนี่หว่า กอดอนเหรอ กอดอน โอเค ทำไม่ทัน ลูกค้ามาไว มาไว ถ้าฟรี กอดอกอดอน ชื่อกอดอน จ้างพนักงานไว้ก่อน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ